สวัสดีครับพี่น้องครับ จาก พี่น้องที่ติดตามทั้งช่องหัวหน้าหนึ่งรุ่งทิวาครับ มาหอดแล้วมาหอดแล้วมาหอดงานแล้วพี่น้อง บ้านคำเตยครับ อำเภอ ไทยเจริญ
บอกว่ากินมันก็ซื้อมันมักซื้อ
จังหวัดยโสธรครับ ตอนนี้อยู่หลังเวทีเป็นที่เรียบร้อย นะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องสำรวจหลังเวทีกันมานี่ นะครับ อันนี้คือ ครัวนะครับ นี่คือครัว อาหารพระเอกบอลได้ยังกิน
ส้มตำครับ
ส้มตำเนาะ
ส้มตำครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ น้องเจมส์
ให้ทายชื่ออะไรอ๋อถูกครับ
<laughs> อาจารย์จักรินได้เขา
ครับเอาเขา
ครอบครัวใหญ่ครับ เอาเป็นกล้อง
คุณน้ำมันเศร้า
<laughs> วนยามมื้อเช้าเอาไว้ถ้าเดินทาง โอ้ตำส้ม
สุดยอด
อาจารย์ใช้ได้ยัง
ต้มไก่ครับตำบักหุ่งครับ
ต้มไก่กับตำบักหุ่ง <laughs> กับ ตำส้มส้มตำ
ครับ
ได้อะไร ลุงพด
ต้มไก่ครับผมต้มไก่แซ่บแซ่บครับ
พอแซ่บจังได๋พวกซื้อรถหลายกันเนาะผู้ใดเป็นผู้เฮ็ด ดีบอกผู้เฮ็ดอ่ะ ฮะ
แม่นครับผม
สลักไส้เดี๋ยวบอกเป็นผู้เฮ็ดอ่ะ
โอ้ยผู้อยู่เบื้องหลังนี่แหละเนาะ
เออ <laughs> เดี๋ยวผู้อยู่เบื้องหลัง แม่เอื้อได้หยังกินแล้วบ่
กำลังสิมาเอาค่ะ
กำลังสิมาเอา
ค่ะ
นะครับ
อะไรนอตอนไหล
เออหาแล้วตอนหลายๆเออ
เอาตอนไหนตอนไหล
ผู้ใดมาหันผู้ใด
ยายเต็งเจ้าไปหยังคือยังนั่งไห้
สวัสดีครับ
ไปหยังคือนั่งไห้
<laughs> บรินั่งไห้กินข้าวหัวก็แซ่บครับวันนี้ต้มยำไก่
กินข้าวหัวแต่แซ่บ
กินข้าวหัวก็แล้วครับ
โอ้กินข้าวหัวแต่แล้ว
พี่น้องมาได้มาได้มาได้มาแรงครับ สอดแจ้งครับบ้านคำเตยจังหวัดยโสธรอำเภอไทยเจริญครับ
สอดแจ้ง ชมฟรี
ชมฟรี
สอด
แจ้งครับ
สอดแจ้ง สอดแจ้งสอดแจ้ง พื้นที่หลังเวทีโอ้บรรยากาศขนาด บรรยากาศขนาด นี่แล้วผู้สำบายมันนั่งดนตรีไปนะจารย์เจมส์นั่นนี่ จารย์เจมส์แซกบัน
สวัสดีครับ
อันนี้จารย์
จานเบสครับ
จารย์เบส ทำเป็ดอร่อย
สวัสดีครับผม
อันนี้อาจารย์
ทำแหล่ครับ
อาจารย์ทำแหล่ <laughs> มาแล้ว พื้นที่หลังสำนักงาน หลังเวทีพี่น้อง เบิ่งพวกวันได้หยังกินไป
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ได้อะไรกิน
ยังไม่มีอะไร
วันนี้ข้าเจ้าตำบักหุ่งต้มไก่อยู่ข้างหลัง
ท่านได้ไปขาลอยอยู่
ขาลอยอยู่เมื่อยขับรถ
บ่มันเป็นขาอันยังวุ่นนี่ ย่างไปใส่ก็บ่ได้จะต้องได้พักค่อยย่างต่อได้พักได้ค่อยย่างต่อได้
แสดงว่าจมดู
จมอะไรล่ะ
เออ พื้นที่หลังเวทีครับ อำพลบ่อทองกินข้าวหรือยัง
กินแล้วครับ สวัสดีครับ มามวนน้ำกันเด้อมาแรงเบอร์คำเตย
แรงมามวนน้ำขันบ้านคำเตยครับ เอาพระเอกต้นไผ่
สวัสดีครับผม
ได้ยัง
มา
เตรียมคน
ไปเบิ่งอันนั้นได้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 
เตรียมคน เตรียมคน ครับ ได้อะไรพระใหญ่โยเอาไปทำไมนี่ซ่อมตลอด
อ๋อ checklist ให้เรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อย โอ้แบงบาเบอร์ตัวนี่
สนใจว่า
ธรรมดาตัวอาจารย์แบงบาเบอร์เนี่ยเนาะเออเอา
คู่เกได้นี่
โอ้คู่กี่
นิบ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 
ตกมาปีนี้เปลี่ยนหลายเนาะ
ตัดหนวดตัดหนวดในผัว
เปลี่ยนตากัน เอาว่ากันไป
ไปรถไปเรื่อยตัดข้างกัน
เพื่อกินข้าวได้มาครับข้าวข้าวข้าว
กินข้าว
มามามา
ครับ ได้ยังกินอาจารย์
ไป
โอ้สูตรพิเศษต้นไหม ครับเอาครับแซ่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 บอาจารย์โทนี่อย่ากินหลายมันดีใจ
ครับเศร้าครับ
เขาเศร้าวะ อันนี้แผนกคนเนาะอ้าว
สวัสดีครับเยี่ยมมากกันละหลายเด้อมาแรงเด้อครับเด้อฝนบ่ตกแจ้งแจ้งปัง
เย่สิว
ยายสิวคิวกวงหมอลำส้มแม่ก็ดอดค่ะ
นั่นจ้ะ แผนก costume ครับ costume เขายังขาดอีกเนาะ ยังต้องรับเพิ่มอีกประมาณ5คนเนาะ เอาผู้ใดสิมาเป็น costume กันมา จันต้า
สวัสดีครับ
จันต้าขาลอย อันนี้บินน้ำมันบอกป้าแดง
ครับ
เออ
อันนึงอยู่น้ำที่จา
ครับ
พันหมูนี่
ครับ
เครื่องอันนึง2,000ยืม
ครับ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 
พันหนึ่ง
อันนั้นครับ อันนี้พื้นที่ หลังเวทีบ้านคำเตย ครับ ไทยเจริญ เวทีก็กำลังเร่งครับ ตอนนี้5 โมงแลง 6 โมงแลงคงที่เสร็จเรียบร้อย หลังออริโอ หลังคาห้าง <laughs> เศร้าห้างแล้ว เป็นไงโซเฟอร์ขับรถบัส
โชเฟอร์รถบัสมื้อนี้รถบัสหัวกะแลนมื้อแรกครับ
ออกเสือก็มู
บัดนี้มันบ่ได้คาดโดน ไฟบ่ได้แล่นโดน
เออ ผู้ใดบู้บ้างอย่า
<laughs>
บ้างไหนก่อนสตอ สตอบ้างไหนก่อนครับบ้างหันครับ บ้านยังเกาะ ไปยัง ใส่แต่คางใส่แต่คาง ล่อเสือมัน อ๋อพื้นที่หลังเวทีครับพี่น้อง อีกสักครู่ก็คงจะเสร็จนะครับมันจะ ครึ่งชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่ง นี่บ้านคำเตยครับ โอ้ศาลาเพิ่นงาม ศาลาเพิ่นงาม พื้นที่สะดวกสบายครับท้องฟ้าปลอดโปร่งมื้อนี้พี่น้อง มาเด้อมาเบิ่งหมอลำ บุญ ออกพรรษานะครับ ทางด้านหน้าเวที ปูเสื่อปูสาดกันไปแล้วครับ เนี่ย ครับ นั้นมิกก็เรียบร้อยตั้งเรียบร้อย หาข้องจะพี่น้องสิมาเบิ่งมาชมกันนะครับมื้อนี้ ครับ บริเวณร้านค้า ร้านค้าครับ เอาความพร้อมเกือบ 100% แล้วนะครับเครื่องเสียงก็เรียบร้อยรอสแตนบายรอเปิดนะครับ เหลือแต่คานไฟ กับเวลาที่สิทำการแสดงครับ ครับ มื้อนี้บ่มีปัญหาใดๆครับ กะ ท้องฟ้ากับปลอดโปร่งแจ่มใส อยู่บ้านคำเตยครับมื้อนี้อยู่บ้านคำเตย ครับ จากสดๆจากเวทีหนึ่งรุ่งทิวาเมืองศิลป์ครับ สดๆจากเวทีหนึ่งรุ่งทิวาเมืองศิลป์ เอาการงานก็ยังบ่ได้หลายบ่ได้แน่นบ่ได้อังดอกพี่น้อง ฝากไว้น้ำแน่กันแล้วกันนะครับสำหรับผลงานปีนี้ โอ้ พูดนะศาสตร์เพิ่นนะ ประกาศฉบับที่1ทีมงานตลาดสดคำเตยห้ามขยับเด้อวันนี้โอ้ยตายเด้ปะนะ <laughs> อ๋อว่าได้สิกล้าขยับล่ะพี่น้อง
ประกาศฉบับที่
เจ้าลองไปขยับของเพิ่นเบิ่ง
ตลาดสด
เออ
เตย
นั่น
ขยับเด้อ
เออ
ตายนะคะ
เอาอัปเดตความเคลื่อนไหวสำหรับมื้อนี้นะครับ อยู่บ้านคำเตยครับ 2 ตุลา 63 ทางช่องหนึ่งรุ่งทิวา ให้พี่น้องกดติดตามครับ กด Subscribe เป็นกำลังแฮงเชียร์แฮงใจกับทุกๆคลิปนะครับ ผมหัวหน้าหนึ่งรุ่งทิวานะครับ เป็นผู้เฮ็ดคลิปเอง ช่องใหม่ครับพี่น้องครับ กดติดตามได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ